เอาละครับกราบสวัสดีพี่น้องชาว GameFi ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนายเอนะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า Mars Colony นะฮะโดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Staking Mining นะฮะโดยที่เราจะต้องไปทำการซื้อ land บนดาวอังคารนะครับเพื่อเอามาสร้างทรัพยากรต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างมีหุ่นยนต์เนาะแล้วก็เอามาขุดเหรียญCLNY นะฮะโดยเหรียญ CLNY เนี่ยรันอยู่บน Harmony Blockchain นะครับแล้วก็ตัว land เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 21,000 land นะฮะซึ่งมันขายหมดไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะโดยราคาเริ่มต้นของ land เนี่ยอยู่ที่ประมาณ$80 นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยตัว land ราคาอยู่ที่ $700 แบบต่ำสุดเลยนะฮะ โดยตัวเกมเนี่ยมีฟีเจอร์ก็คือเราสามารถเป็นเจ้าของ ที่ดินบนดาวอังคารนะใครไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้ว สามารถไปซื้อที่บนดาวอังคารแล้วย้ายไปอยู่ได้เลยนะฮะแล้วเราก็เอามาก่อสร้างนะ base station ต่างๆ สร้าง robot เนาะหุ่นยนต์แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ ในการขุดเหรียญ CLNY ให้เพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็พอเราขุดได้นะเราก็ earn เป็นเหรียญนั่นแหละแล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้สร้างสิ่งก่อสร้างต่อนะฮะแล้วก็อัปเกรด ตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถขุดเหรียญ CLNY ได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีในโหมดของ Daily Challenge ก็คือเป็นการต่อสู้หรือว่า PVP นะฮะตัวรายละเอียดตัวเกม PVP เนี่ยยังไม่ออกมานะฮะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Liquidity Mining ก็คือการ Staking เหรียญ CLNY Token นะครับเป็น Staking ใน Liquidity Pool เนาะอาจจะเป็นคู่เหรียญCLNY กับเหรียญ One ก็ได้นะฮะหรือว่าเป็น Stable Coin เนาะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งของเกมนี้ก็คือเป็น Decentralized Exchange นะครับก็คล้ายๆกับตัว DeFi Kingdom อะครับที่เป็นเกม GameFi เนาะมี Decentralized Exchange ของตัวเองนะครับมี Liquidity Pool ของตัวเองนะครับแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มันก็เลยมีโอกาสที่มันจะเติบโตกลายเป็น DEX ในอนาคตได้นะมันก็เลยน่าสนใจพอสมควรนะ ในส่วนของเหรียญ CLNY Token เนี่ยก็อย่างที่แจ้งก็คือเป็น Governance Token แล้วก็ Utility Token ที่ สามารถเอามาใช้จ่ายในเกมได้นะครับแล้วก็สามารถซื้อเหรียญ CLNY เนี่ยผ่านเว็บ Sushi Swap นะครับ ในเว็บ DEX อื่นๆก็สามารถซื้อได้แต่ตัว สภาพคล่องมันไม่ค่อยมีเนาะแต่ตัวสภาพคล่องใน Sushi Swap เนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของราคาเหรียญ CLNY เนี่ยก็คือ มันจะเริ่มขุดได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมนะครับแล้วก็ราคาขึ้นไปอยู่ที่ $30 นะณตอนนี้เนี่ยเหรียญราคาลงมาอยู่ที่ประมาณ 5.6 ดอลลาร์นะครับก็แล้วกราฟเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ มีโอกาสที่จะกลับตัวราคาแถวนี้เนาะ ตรงนี้ครับผม มี เขาเรียกว่าอะไรสัญญาณกลับตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยสวยพอสมควรเนาะถ้าเรากลับไปดูกราฟ Day เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหล่นลงไปต่อได้ แต่ยังไงก็ตามมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้เนาะก็จะเป็นจังหวะหนึ่งที่เราสามารถ เทรดเหรียญได้นะครับแล้วก็ตัว liquidity pool ใน Sushi Swap เนี่ยก็มีตัวเหรียญให้สามารถ swap ได้อยู่ที่ 406 460,000 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ 2.7 ล้านนะครับ ในส่วนของ Twitter ของเกมนี้เนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ที่ 13,000 คนนะ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าเกมเนี่ยมันก็เพิ่งเปิดเนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาติดตามตรงนี้เพื่อนๆอยากมาติดตามความเคลื่อนไหวก็สามารถเข้ามาติดตามได้ ส่วน Telegram เนี่ยอยู่ที่ 1,000 กว่าคนนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเนาะตัว Telegram มีคนติดตามอยู่ที่ 1,350 คน ซึ่งยังไม่เยอะนะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเริ่มนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเติบโตในอนาคตหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าคนยังน้อยอยู่นะฮะแล้วตรงนี้เป็นในส่วนของ Roadmap ที่เขาได้แสดงไว้คร่าวๆนะครับ ก็คือWhite Paper ผ่านไปแล้วเนาะ Beta Test ผ่านไปแล้ว แล้วก็ Governance Framework Release ตัวเหรียญ CLNY นะครับ ก็ผ่านมาแล้วนะฮะเป็น in progress นะ แต่จริงๆผ่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัว Land เนี่ยถูกขายมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนของ Partner เกมนี้ครับมีอยู่ 4 เจ้าเนาะ ก็จะมี Harmony นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่า Partner Harmony เนี่ยเขาได้ทุนจากตัวเว็บ Harmony หรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ตัว Partner ที่รันอยู่บน chain Harmony เฉยๆนะฮะ แล้วก็ตัว Land เนี่ยสามารถซื้อขายได้ที่ NFT Key นะ ส่วนThe Marketplace กับ NFT Calendar เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะถ้าเพื่อนๆรู้จักสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัว White Paper กับ Tokenomics กันครับ ตัว White Paper เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่ผมจะมาพูดในส่วนของตัว Tokenomics เนาะ ก็คือเขาบอกว่าชุมชนเนี่ย Community เนี่ยเป็นคนถือ NFT เนี่ย 100% เลยนะครับ โดย NFT มีอยู่ทั้งหมด 21,000 ผืนนะใครอยากเป็นเจ้าของก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บ NFT Key เนาะ แล้วก็ตัว Land NFT Land Economic and Minting Logic ก็คือว่าเริ่มต้นเนาะเขาขายอยู่ที่ประมาณ 250 วันมั้งอันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น Tokenomic Dependency Usage หรือว่าเป็นลักษณะ การใช้จ่ายของเหรียญนะฮะว่ามันไปทางไหนบ้างนะครับ ก็คือทุกคนนะสามารถ ไปเคลมตัว NFT มาได้เนาะ แล้วก็ เจ้าของ land หรือ landlord เนี่ยก็คือเอา land เนี่ยไป staking นะครับ แล้วก็มิ้นตัวเหรียญ CLNY เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็ 30% ของเหรียญ CLNY เนี่ยจะถูกกลับเข้าไป ในกล่องสมบัติของชุมชนเนี่ยนะ ก็เอาไว้ใช้จ่ายในเกมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ คนที่ถือ CLNY นะฮะ แล้วก็คนที่staking ไว้เจ้าของ land เนี่ยก็ถือว่าเป็น governance token หรือว่าเป็นเจ้าของเหรียญ governance เหรียญ CLNY มีสิทธิ์ที่จะ ออกสิทธิ์ออกเสียงในการทำโปรเจกต์ต่างๆได้นะฮะ แล้วก็ 21% ของเหรียญ CLNY เนี่ยก็จะอยู่ใน liquidity pool นะครับผม แต่ตัว liquidity pool เนี่ยมันยังไม่ออกมานะ แล้วก็ตัว minting ครับ ก็คือการขุดของเหรียญ CLNY เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจะมี supply อยู่ที่ 0 CLNY นะ คนที่เป็นเจ้าของพื้นดินเนี่ยพื้นที่บนดาวอังคารนะ ก็จะมีสิทธิ์ในการมีความสามารถเนาะในการมิ้นเหรียญ CLNY ออกมาได้ 1 เหรียญต่อวันต่อ NFT นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมี 10 land ก็สามารถ ได้รับตัวเหรียญ CLNY เนี่ย 10 เหรียญต่อวันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยได้พัฒนาตัว land นะครับ โดยสร้างตัว Base Station นะ หรือว่าสร้างสถานีอะไรสักอย่างนะฮะ 1สถานีเนี่ย ก็จะได้ CLNY เพิ่มอีก 1 เหรียญนะ ถ้าเกิดเพื่อนสร้างอัปเกรดระดับขนส่งเนาะ ก็จะสามารถได้รับตัวเหรียญ CLNY ได้ 2 เหรียญแบบนี้นะ ถ้าเกิดสร้าง Transport สร้างหุ่นยนต์ด้วย แล้วก็ตัวสถานีพลังงานด้วยเนี่ย ก็จะได้ตัว CLNY เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่มันบอกในตารางนี้เนาะ แล้วก็ราคาที่ใช้ CLNY ในการอัปเกรดเนี่ยก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช้ Base Station ใช้ที่ 30 CLYN อะไรนี้ก็ตามลำดับตรงนี้นะในส่วนของ Token Circulation ก็คือระบบหมุนเวียนของโทเค็นเนี่ย ก็คือเจ้าของ land เนี่ยก็จะ เล่นนะฮะ แล้วก็ เอาจ่ายเหรียญเนี่ยมายังเกม Universe หรือว่าโลกของเกมนะครับ ตัวโลกของเกมเนี่ยก็จะจ่ายเหรียญ CLNY Token เนี่ยไปให้เจ้าของ land นะฮะ นอกจากนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยก็ยังจะเอาตัวเหรียญนะฮะเข้ามายังกล่อง กล่องสมบัติเนี่ยแหละนะ แล้วก็หรือว่าที่เราชอบเรียกกันก็พวก Pool Reward Pool อะไรประมาณนี้เนาะก็จะเข้ามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็คนที่ถือ CLNY holder เนาะที่ staking เหรียญ CLNY ไว้เนี่ยก็จะได้รับreward ไปด้วยนะฮะ อันนี้เป็น roadmap แบบละเอียดเนาะเขาก็ได้แจ้งรายละเอียดไว้ตรงนี้แล้วว่าแต่ละช่วงไหนช่วงไหนจะออกเป็นอะไรนะฮะ โดยณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ Epoch ที่ 3 เนาะ Governance Q1 2022 ก็คือต้นปีแล้วเนี่ยแหละ มกราถึงมีนาคมนะครับ ก็อยู่ในขั้นทำ Governance Framework วางระบบ Governance นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกในส่วนของ Liquidity ต่างๆนะครับ แล้วก็ให้กับคนที่ถือ CLNY holder นะฮะ แล้วก็Gamification ก็คือต่อไปก็จะเป็นระบบเกมก็คือเริ่มมีระบบ Space Ship ก็คือพวกอะไรนะ ยานต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น character นะครับในการเล่นใน land ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัว DEX เนี่ยก็จะมา Q1 เหมือนกันเหรอ ถือว่าเร็วนะ ถ้าเกิดออกมาใน Q1 ก็ถือว่าทำได้เร็วนะ แล้วก็Q2 ก็จะออกเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆออกมา สามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้มาดูวิธีการซื้อ land ดีกว่าครับ วิธีการซื้อ land เนี่ยก็คือเข้าไปตรง Buy Land on NFT Key นะ ตัวเว็บ NFT Key เนี่ยจะพาเราเข้าไปสู่ตลาดการซื้อขายตัว land ของเกม Mars Colony เนาะ เราก็สามารถเลือกตรง listing แล้วก็เลือก price lowest ได้นะฮะ ตัวราคา land นะตอนนี้อยู่ที่ราคา 3,969 วันนะ ถูกที่สุด แล้วก็จะมี land ที่แพงกว่านี้ไปเรื่อยๆนะตัว land ที่ถูกที่สุดเนี่ยก็เขาจะบอกว่าตัวเหรียญ Earn CLNY เนี่ยก็คือที่ได้รับนะอยู่ในเกมก็คือมี 0.095 ถ้าเกิดเราซื้อ land นี้ไปสามารถไปเคลมเหรียญ CLNY ได้เลย 0.095 เหรียญนะ แล้วก็ Earn Speed ก็คือใน 1 วันเนี่ยสามารถได้รับตัว CLNY เนี่ย 1 เหรียญนะฮะ ก็คือประมาณ $5 นะครับ แล้วก็ Base Station อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีเลเวล 000 นะ นั่นคือ land นี้ยังไม่ได้อัปเกรดเนาะ แต่ถ้าเกิดเราไปดู land อื่นดูฮะ เดี๋ยวลองดู land แพงๆดูก่อนนะ อันนี้ก็ไม่มีอย่าง land นี้นะฮะ ราคา 6,500 วันเนี่ยเขาสร้าง Base Station มาไว้ 1 นะ แล้วก็สามารถearn ตัวเหรียญ CLNY หรือว่าขุดเหรียญได้ 2 เหรียญต่อวันก็ประมาณ $10 นะฮะราคาต่างกันเกือบ 2 เท่านะ จาก 600 มา 1,200 อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูรายละเอียดใน land ในเว็บไซต์ NFT Key ได้เลยนะฮะ เมื่อเราเข้าตัวเกมมาครับ เราก็จะเข้ามาสู่ตัวดาวนะ ดาวอังคาร มีอยู่ดาวเดียวนะ ดาวอื่นไม่มี ถ้าเกิดเกมนี้มันสร้างดาวอื่นมาด้วยก็คงจะดีเนาะ ที่เขาทำดาวอังคารก็เพราะว่ามันมีระบบนิเวศอะไรต่างๆ มันใกล้เคียงโลกที่สุดเนาะ ตัวอีลอน มัสก์เองก็ชอบดาวอังคาร ก็อาจจะมาซื้อตัวเกมนี้ก็ได้นะ กาวไว้ก่อน พอเราเข้ามาเนี่ยเราสามารถเข้ามาดู land ได้เลยนะว่า land ไหนหน้าตาเป็นยังไง แต่ก็ มันก็จะเป็น pod แบบนี้ซูมไปเนาะ ตอนนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปดูใน land ได้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่า ก็จะเป็นหน้าตาเกมประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัว My Land นะ ผมมีตัว land เนี่ยอยู่1 land เนาะ ผมก็เพิ่งซื้อมาเองแหละ ก็อยู่ที่ประมาณ $730 เนาะ ก็ตก ระยะเวลาคืนทุนของผม ถ้าเกิดราคาเหรียญไม่หล่นลงไปกว่านี้นะ ระยะเวลาคืนทุนของผมจะอยู่ที่ 3-4 เดือน แต่ถ้าเกิดเหรียญราคาขึ้นไปมากกว่านี้ ขึ้นไปที่ยอดเดิมเนาะ ระยะเวลาคืนทุนผมก็จะเร็วขึ้นเหมือนกันนะ ตอนนี้ 4 เดือนก็ถือว่านานเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร สามารถเอา land เนี่ยไปขายก็ได้ ถ้าเกิดเราจะเลิกเล่นนะฮะ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้ แต่ก็ดูงบประมาณของเราด้วยนะ ตัว land ของผมอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะบอกพิกัดอะไรต่างๆเนาะ กดขยายไปมันเข้าไปได้ไหมเนี่ย มันก็เข้าดูได้แค่นี้ฮะ เข้าดูได้แค่นี้เองว่า land เราอยู่ตรงนี้ <chuckles> อยู่ตรงหลุมพอดีอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตัว land ของผมเนี่ยก็ พอกดดูรายละเอียดเนี่ยก็คือ ขุดเหรียญ CLYN มาแล้ว 3.2 เหรียญนะ ก็คือผมซื้อมาก็ได้กำไรไปละ ไม่ใช่กำไร ได้ทุนคืนมาแล้ว $15 นะครับ ผมก็สามารถกดเคลมตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถสร้าง Base Station Robot นะ Transport แล้วก็ Power 4 อันเนาะ แต่ละอันก็จะใช้เหรียญ CLNY เนี่ยไม่เท่ากันนะฮะ ถ้าเกิดเราอัปเกรดปุ๊บ เราก็จะได้ตัวเหรียญ CLYN NY เนี่ยเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่ก็มีบอกในนี้นะ ผมยังมีไม่พอนะ เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่นี้เอง แล้วก็พอครบ 1 วันเราก็มาเคลมตัวเหรียญ อันนี้ มาเคลมตัวเหรียญแค่นี้เองนะฮะ ก็ ผมเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาในการเอาไปคลิกๆเล่นเกมเนาะ เกมที่น่าเล่นก็มีเวลา ก็น่าสนใจแหละ แต่ผมไม่มีเวลาเล่นก็เลยหาเล่นเกมอะไรพวกที่แบบ ทิ้งๆขว้างๆได้นะ แต่ก็ไม่รู้จะติดดอยหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวเกมMars Colony เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่เอาไปตัดสินใจเล่นเกมนะฮะ ก็เกมนี้ตัว partner หรือว่า dev เนี่ยผมยังไม่ได้ไปตามนะว่าเขาเปิดหน้าหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ แต่กระแสของตัวเกมก็ค่อนข้างดีพอสมควรเนาะ เพราะว่าเป็นเกม บน Harmony Blockchain ด้วย แล้วก็ได้กระแสจากตัวDeFi Kingdom ด้วย ก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยมันมีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็volume ตัวเกมMars Colony เนี่ยก็ใน chain Harmony เนาะก็เป็นอันดับ 2 รองจาก DeFi Kingdom แหละ เพราะว่ามันก็มีแค่ไม่กี่เกมนะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อเหรียญนะ แล้วก็สามารถซื้อเหรียญ ONE นะครับใน Pancake Swap นะครับ แล้วก็สามารถ bridge เหรียญ ONE เนี่ยมายัง Harmony Blockchain เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ในการ bridge เหรียญจากBinance Smart Chain มา Harmony Blockchain ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะฮะ โอเคครับ ก็หวังว่า น่าจะเป็นเกมแนวใหม่ๆเนาะที่สามารถหาเล่นได้ณตอนนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างแดงแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเล่นเกมก็ ต้องยอมรับความเสี่ยงในการเล่นเกมด้วยนะว่าเราสามารถคืนทุนณที่เท่าไหร่อะไรก็ลองคำนวณของ การยอมรับในการลงทุนของตัวเองได้เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆนะมานำเสนอในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ